ก็สวัสดีครับ มีพี่เรียกร้องเข้ามามากครับ อยากให้ผมรีวิวตู้เชื่อมแบบราคาย่อมเยาครับ ก็ต้องตู้นี้เลยครับ ก็จะเป็นตู้เชื่อม มิก ของทางแบรนด์ดูโรเทคนะครับ อย่างแรกที่เปิดมานะครับ ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ อย่างที่สองครับ ก็จะเป็นสายเชื่อม มิก นะครับผม ต่อมาครับก็จะเป็นสายกาวครับ ในส่วนนี้นะครับตัวเครื่องก็จะมีให้ครบทุกอย่างเลยครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นสายเชื่อมครับผมก็จะครบชุดเลยนะครับในชุดนี้ครับ แล้วยังแถมลวดเชื่อมแบบฟักคอขนาด ศูนย์จุดแปด อีกนะครับ ผมยังไม่รู้เลยครับราคานี้นะครับแถมขนาดนี้เขาทำจะมีกำไรหรือเปล่าครับ แล้วก็เป็นชุดหน้ากากเชื่อมนะครับผมต่อมาก็จะเป็นใบ checklist นะครับเราก็สามารถเช็คได้นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการปรับฟังก์ชันนะครับ ก็จะปรับในรูปลักษณ์แบบนี้เลย ก็กดปุ่มตรงกลางนะครับ แล้วก็จะเลื่อนมาที่ฟักคอหนึ่ง ลิปสติกแล้วก็ เอ็ม เอ นะครับ ส่วนอันแรกก็จะเป็นฟักคอ ศูนย์จุดแปด นะครับ ในส่วนของการปรับ volume นะครับ หมวดแรกนะครับ ก็จะเป็นการปรับแรงดันนะครับ ก็สามารถปรับแรงดันได้ตามกำลังมือของเราเลย ต่อมานะครับ ในหมวดที่สองนะครับ ก็จะเป็นการปรับ volume ในฝั่งของโวลต์นะครับ ก็จะเป็นการปรับกระแสเนี่ยแหละครับผม ในส่วนของเรื่องการปรับกระแสนะครับ ทุกคนก็จะรู้อยู่ครับว่าถ้าเราใช้งานไปนานๆครับ เราก็จะรู้อยู่ว่าเราควรปรับที่ประมาณไหนนะครับผม ในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ก็สามารถปรับได้ทั้ง เอ็ม เอ แล้วก็ มิก แบบไม่ใช้แก๊ส แล้วก็ลิปสติกนะครับผม ก็สามารถเชื่อมได้ทั้งสามระบบเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นการประกอบลวดเชื่อมเข้ากับตัวเครื่องนะครับ อย่างแรกนะครับ เราก็ต้องใส่สายเชื่อมไปก่อนนะครับผม เพื่อที่ เวลาร้อยผ่านนะครับ ลวดก็จะเข้ากับตัวสายเชื่อมไปเลยนะครับผม ลักษณะการประกอบก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับผม แล้วเราก็จะเสียบสายกาวไปที่ขั้วบวกนะครับผม สังเกตนะครับ ถ้าเราเชื่อมแบบ เอ็ม เอ นะครับ เราจะใส่สายกาวไปที่ขั้วลบนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปใส่สายเชื่อมเลยนะครับก็จะเปิดฝาแบบนี้ครับ แล้วก็ถอดอุปกรณ์ชุดด้านในออกมานะครับผม แล้วเราก็จะนำลวดเชื่อมนะครับ ไปใส่แบบนี้เลยครับ ลักษณะการใส่ก็ง่ายๆครับผม ในส่วนของลักษณะลูกกลิ้งนะครับ ก็จะมีทั้งฝั่งหนึ่งมิลแล้วก็ฝั่ง ศูนย์จุดแปด นะครับ เราก็จะใช้ฝั่ง ศูนย์จุดแปด นะครับ เราก็ต้องเอาฝั่ง ศูนย์จุดแปด นะครับ ออกด้านนอกไว้นะครับผมในการใส่นะครับ อ่ะ แล้วเราก็จะร้อยลวดผ่านเข้ามาแบบนี้เลยนะครับผม อ่ะ พอร้อยเข้าไปแล้วเราก็ทำการล็อกครับพอล็อกเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดปุ่มนะครับผมเพื่อที่จะให้ลวดออกมาแบบนี้นะครับผม แล้วก็ใส่ contact tip เข้าไปเลยนะครับ แบบนี้เลย พอเราประกอบในส่วนนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำไปเชื่อมนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปเชื่อมนะครับ เราก็ตัดส่วนที่เกินออกไปก่อนนะครับผมก็จะได้ลักษณะแบบนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลอง test การใช้งานเลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะลองปรับแรงดันก่อนนะครับ ผมก็จะปรับแรงดันอยู่ประมาณสักเจ็ดนะครับผม ในส่วนนี้นะครับ ผมก็จะเชื่อมเหล็กเหล็กบางนะครับ ในส่วนของเอ่อกระแสนะครับ ก็จะอยู่ประมาณหกนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราก็จะมาลองเชื่อมเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องทำการเชื่อมแท็กก่อนนะครับผม ในส่วนที่เหล็กที่ผมนำมาเชื่อมนะครับ ก็จะเป็นเหล็กหนาประมาณมิลสองเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของลักษณะการเชื่อมนะครับ เป็นจะเป็นการเชื่อมแบบต่อฉากนะครับ ผมก็จะเชื่อมให้ดูแนวเชื่อมนะครับ ว่าสวยแค่ไหนนะครับผม อ่ะก็เดี๋ยวจะขัดให้ดูเลยนะครับผม อ่ะก็จะขัดเอาฝุ่นออกนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูลักษณะงานนะครับ ว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ ลักษณะงานที่เชื่อมก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เต็มสวยงามครับผมอ่ะก็จะได้ประมาณนี้ครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวจะเป็นการเชื่อม เอ็ม เอ็ม เอ นะครับผม ในส่วนของการเชื่อมนะครับ ผมจะใช้สายเชื่อมแบบยาวๆเลยนะครับ เพื่อจะให้ดูประสิทธิภาพของตัวเครื่องนะครับ จะเป็นยังไงครับ ผมก็จะปรับโหมดมาอยู่ที่ เอ็ม เอ็ม เอ นะครับผมก็ค่อยๆกดปุ่มตรงกลางครับ แล้วก็มาอยู่ที่โหมด เอ็ม เอ็ม เอ นะครับผม ในส่วนของสายกาวนะครับ ก็จะเสียบที่ขั้วลบนะครับ ผมก็จะแตกต่างจากเอ่อจากการเชื่อมมิกแบบไม่ใช้แก๊สเมื่อกี้นี้นะครับผมอ่ะก็จะสับมาแบบนี้เลย ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าลักษณะการเชื่อมจะเป็นยังไงนะครับผมอ่ะก็จะขันเข้าไปแบบนี้เลย ในส่วนของสายเชื่อมนะครับ ก็จะใส่ที่ขั้วบวกนะครับผมอ่ะก็เป็นสายเชื่อมยาวๆนะครับ แบบทำแบบเรียวๆให้ดูเลยครับ ไม่มีการตัดต่อเลยนะครับผมเพราะว่าการเชื่อมอันนี้นะครับ ก็อยากให้รู้ถึงประสิทธิภาพของตัวเครื่องนะครับ ว่าจะไหวไหมสำหรับเชื่อมแบบยาวๆนะครับ ผมก็จะปรับมาอยู่ที่แบบ max สุดของตัวเครื่องเลยนะครับ ผมก็ให้ดูความเอ่อ max ก่อนครับ อันนี้ก็จะเป็นเหล็กค่อนข้างที่จะหนานะครับ ก็หนาอยู่ประมาณสามมิลนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวมาดูครับประสิทธิภาพจะเป็นยังไงนะครับผมอ่ะก็จะเชื่อมลากแบบยาวๆเลยนะครับ แบบที่ว่า max สุดของตัวเครื่องเลยนะครับผมอ่ะพอลากไปได้สักระยะนะครับ ก็เกิดการทะลุนะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จากที่พี่ๆเห็นก็เห็นความแตกต่างนะครับผมก็คือกระแสไฟเขาแรงจริงๆนะครับ ก็แรงจนแบบทะลุเลยนะครับผมเหล็กหนาประมาณสามมิลนะครับผมต่อมานะครับผมก็จะปรับโหมดที่ใช้กับการเชื่อมตัวนี้ได้ครับ ก็อยู่ที่ประมาณหกนะครับ อันนี้ก็เป็นการเชื่อมลากยาวๆจนหมดเส้นนะครับ ผมก็มาดูนะครับว่าลักษณะชิ้นงานนะครับในการเชื่อมครับจะออกมาสวยแค่ไหนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นลักษณะงานที่เชื่อมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองเคาะสแลกในตัวแรกให้ดูก่อนเลยครับว่าทะลุประมาณช่วงไหนนะครับผมก็ไฟเขาแรงจริงฮะอันนี้ก็จะเป็นกระแสที่ผมปรับพอสมดุลกับทางเครื่องแล้วนะครับ ก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะครับผมลักษณะงานที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะก็จะเคาะสแลกออกไปเลย อ่ะก็สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม ก็จะมีพี่ถามว่าเอ่อเหล็กบางสามารถเชื่อมได้ไหมผมก็ไม่มีปัญหาครับเหล็กหนาแบบเมื่อกี้ยังเชื่อมได้นะครับเหล็กบางก็ต้องเชื่อมได้ดิครับผม อ่าลักษณะการเชื่อมนะครับก็จะได้อยู่ประมาณนี้เลยนะครับคลิปนี้นะครับก็คงคลายข้อสงสัยกับพี่ๆหลายคนที่อยากให้ผมหาตู้เชื่อมถูกและดีนะครับแบบราคาที่จับต้องได้นะครับก็ต้องตู้เชื่อมตัวนี้เลยนะครับก็จะเป็นตู้เชื่อมของทางแบรนด์ดูลเทคนะครับผมก็ราคาจับต้องได้ครับไม่เกินสามแบงค์ใบเทามีทอนแน่นอนนะครับ